กราบสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะ สวัสดี อี พี ที่ ห้าสิบห้า ประจำเช้าวันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ วันนี้น้องสุภามีพระเครื่องพระบ้านเก่าๆสวยๆมาฝากพี่ๆหนึ่งชุดนะคะ หนึ่งชุดมี ยี่สิบ รายการแบ่งปันพี่ๆที่ สามร้อย บาทค่ะ หนึ่งองค์ สามร้อย บาท สององค์ ห้าร้อย บาทนะคะ ถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจสามารถโทรหรือว่าทักไลน์เข้ามาหาน้องสุภาได้ที่เบอร์ ศูนย์แปดสี่ ค่ะ เจ็ดสองหนึ่ง หนึ่งเก้าสามสาม นะคะ ย้ำเบอร์อีกทีนะคะพี่ๆ ศูนย์แปดสี่ ค่ะ เจ็ดสองหนึ่ง หนึ่งเก้าสามสาม นะคะ เบอร์โทรแล้วก็ไลน์เบอร์เดียวกันนะคะ น้องสุภามีบริการส่งฟรีแล้วก็มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ก่อนรับชมคลิปฝากพี่ๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องสุภาด้วยนะคะ วันนี้เรามาเริ่มรายการที่หนึ่งกันเลยนะคะ รายการที่หนึ่งของเช้าวันเสาร์จะเป็นหลวงพ่อพรหมนะคะ หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคค่ะ <coughs> หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคปีสองห้าหนึ่งเจ็ดค่ะ รายการต่อไปรายการที่สองค่ะ รายการที่สองเป็นเสมาหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะคะ เสมาหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงค่ะ สามร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปรายการที่สามค่ะ รายการที่สามเป็นเหรียญเสมาพุทธซ้อนนะคะ หลวงพ่อคูณค่ะ รุ่นเศรษฐีอีสานนะคะ เหรียญเสมาพุทธซ้อนค่ะ รุ่นเศรษฐีอีสานค่ะ สามร้อยบาทเช่นกันค่ะ รายการต่อไปรายการที่สี่ค่ะ รายการที่สี่เป็นหลวงปู่มั่นนะคะ ด้านหลังเป็นเครื่องบริขารนะคะ รายการต่อไปรายการที่ห้าค่ะ รายการที่ห้าเป็นหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะ วัดท่าซุงค่ะ หลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุงค่ะ ด้านหลังเป็นท้าวเวสสุวรรณนะคะ สามร้อยบาทเช่นกันค่ะ รายการต่อไปรายการที่หกค่ะ รายการที่หกเป็นเหรียญเงินก้นถุงหลวงพ่อทองเต๋นะคะ เหรียญเงินก้นถุงหลวงพ่อทองเต๋ วัดสามงามค่ะ สามร้อยบาทเช่นกันค่ะ รายการต่อไปรายการที่เจ็ดค่ะ รายการที่เจ็ดเป็นหลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านนะคะ หลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านค่ะ ด้านหลังนะคะพี่ๆ รายการต่อไปรายการที่แปดค่ะ รายการที่แปดเป็นหลวงพ่ออุ่นนะคะ หลวงพ่ออุ่นวัดตาลกงค่ะ จังหวัดเพชรบุรีค่ะ ด้านหลังนะคะพี่ๆ สามร้อยบาทเช่นกันค่ะ รายการต่อไปรายการที่เก้าค่ะ รายการที่เก้าเป็นเหรียญท่านเจ้าคุณนอนะคะ วัดเทพศิรินทร์ค่ะ เหรียญท่านเจ้าคุณนอวัดเทพศิรินทร์นะคะ ด้านหลังนะคะพี่ๆ สามร้อยบาทเช่นกันค่ะ รายการต่อไปรายการที่สิบค่ะ รายการที่สิบเป็นหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่ค่ะ ปู่ทิมวัดระหารไร่ค่ะ สามร้อยบาทเช่นกันค่ะ รายการต่อไปรายการที่สิบเอ็ดค่ะ สิบเอ็ดเป็นสมเด็จเก่าค่ะ เนื้อหาเก่าสวยค่ะพี่ๆ สามร้อยบาทเช่นกันค่ะ รายการต่อไปรายการที่สิบสองค่ะ สิบสองเป็นสมเด็จเก่าเช่นกันนะคะ สามร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปรายการที่สิบสามค่ะ สิบสามเป็นหลวงพ่อปานพิมพ์ขี่ไก่นะคะ หลวงพ่อปานพิมพ์ขี่ไก่ค่ะ รายการต่อไปรายการที่สิบสี่ค่ะ สิบสี่เป็นพระปิดตาหลังแบบเนื้อผงคุกลักนะคะ พระปิดตาหลังแบบเนื้อผงคุกลักค่ะ รายการต่อไปรายการที่สิบห้าค่ะ สิบห้าเป็นพระปิดตาหลวงพ่อเจิมวัดหอยรากนะคะ พระปิดตาหลวงพ่อเจิมวัดหอยรากค่ะ สามร้อย บาทเช่นกันค่ะ รายการต่อไปรายการที่สิบหกค่ะ สิบหก เป็นพญาเต่าเรือนค่ะ หลวงปู่หลิววัดไร่แตงทอง พระยาเต่าเรือนค่ะ หลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองนะคะ สามร้อย บาทเช่นกันค่ะ รายการต่อไปรายการที่สิบเจ็ดค่ะ สิบเจ็ด เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานค่ะ สามร้อย บาทเช่นกันค่ะ รายการต่อไปรายการที่สิบแปดค่ะ สิบแปด เป็นพระพุทธชินราชนะคะ พระพุทธชินราชค่ะ รายการต่อไปรายการที่สิบเก้าค่ะ สิบเก้า เป็นหลวงพ่อกวยนะคะ หลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามค่ะ หลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะคะ มาในเลี่ยมกรอบเงินพร้อมใช้งานค่ะพี่ๆ เหรียญจตุรพิธพรชัยหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามค่ะ สามร้อย บาทค่ะ รายการต่อไปรายการที่ยี่สิบ รายการสุดท้ายของวันนี้นะคะ เป็นพระขุนแผนค่ะ พระขุนแผนผงพายกุมารนะคะ ของหลวงปู่ทิมค่ะ มาในเลี่ยมกรอบเงินเช่นกันค่ะ ด้านหลังนะคะพี่ๆ พระขุนแผนผงพายกุมารค่ะ สามร้อย บาทเช่นกันค่ะ ครบแล้วทั้ง ยี่สิบ รายการนะคะพี่ๆ ถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจสามารถโทรหรือว่าทักไลน์เข้ามาหาน้องสุภาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ ค่ะ เจ็ด สอง หนึ่ง หนึ่ง เก้า สาม สาม นะคะ ย้ำเบอร์อีกทีนะคะพี่ๆ ศูนย์ แปด สี่ ค่ะ เจ็ด สอง หนึ่ง หนึ่ง เก้า สาม สาม สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ